เดี๋ยวผมจะไปดูนะ อยู่เด้ โอ้จะปิ๊ปี้ละปิ๊ปี้ไปวันเล็กๆนะ โอ้โหหอยจุกนี่นะ เออดัดแล้วถุงนะดั บอกให้ใส่ที่ถุงนะ
ก็คือ
ร้อนร้อนร้อนกูก็ ขวดนะ มีน้ำ2 ขวดนะ แล้วก็มีมะละกอฮอลแลนด์นะครับ พันธุ์ฮอลแลนด์ นี่ ก็คือมันแก่แล้วนะ ผมก็จะเอาไปให้เขาเยอะ ชูเปลือ
ถูกแล้ว
เยอะได้ พูดได้ไหมวะ
เนี่ย
ดิเพี้ยนพูนเวที
โอ้เออ
เออก็น้องบอกเยอะจัง
เดี๋ยวให้พี่
<laughs> ให้น้องสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมได้มากับน้องมอสนะครับ ก็น้องมอสสุดหล่อนะครับ เบื่อเดี๋ยวดู
สวัสดีครับ
ผม ก็วันนี้เราก็ได้เตรียม มะละกอมาด้วยนะครับนี่มะละกอแก่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำ2 ขวดแล้วก็จะมีมันด้วยนะครับ ก็จะมาฝาก พี่ชายน้องมอสกับแม่น้องมอสนะครับผม ก็มันนี่ถ้าเราเจอพี่ชายน้องมอสนะเราก็จะย่างกินกันเลยนะครับผมก็จะย่างให้แม่น้องมอสด้วยนะครับ ก็โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมกันเลยครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ ไปกันเลยครับผม ก่อนเรามาในช่วง6 โมงเย็นนะครับ ก็อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็จะมืดไวนะครับผม มีน้ำก่อนนะ เหมือนน้ำจะลดลงนะครับผมดูดิ เหมือนน้ำจะลดนะ รอบๆบึงนะ เฮ้ย มาถึงนี้ก็เจอพี่ชายน้องมอสเลยนะ ดูดิ เหมือนเขาจำหอยแล้วเนี่ย โชคดีเลยเรามาเราไม่ต้องตามหาเขาเยอะนะ ขวดอย่าเดินนะเวยอ่ะ
ไม่หรอ
เออ ผมบอกผมเจอพี่ชายเขาแล้วนะอยู่ตรงบึง นี่กะลีแค่นะ ก็เจอพี่ชายแล้วนะ รอบนี้เราไม่ต้องไป ตามหาวุ่นวายให้วุ่นวายนะ <coughs> เจ๊แค่จะ ดูฟ้าดิ ลีใจแค่อ่ะ ผมบอกไป ลีนี่แปลว่าใจนะแค่แปลว่า ช้าๆนะ อันไหนที่ผมพอจะแปลได้ผมก็จะแปลให้พี่ๆได้ฟังนะครับ ก็ภาษากะเหรี่ยงวันละคำแล้วกันนะครับผม เจอแล้วเนี่ย
โย น้ำมือแหละ
เรียกพี่ชายแล้วนะเรียกพี่ชายแล้ว เนี่ยเหมือนเนี่ยแหละ เขาถามพี่ชายว่าทำอะไร ในพ้องครูนี่เควสด้วยยะแหละ
โอได้พี่เหรอ
ผมถามว่าจับหอยได้เยอะไหมเขาบอกว่านีเอเอนีเอเอแปลว่าได้ไม่เยอะนะ เขาบอกนี้แต่ปิ๊ปี้ละปิ๊ปี้ก็แปลว่าได้แต่หอยเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะ อยู่เด้ โอ้จะปิ๊ปี้ละปิ๊ปี้แปลว่าเล็กๆนะ โอ้โหหอยจุกนี่นะ หอยจุกนี่คือทำแกงคั่วนี่อร่อยมากนะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ ใบนะใบที่มันเปรี้ยวๆผมเรียกไม่ถูกนะ ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ ใบส้มปล่อยผมจำได้ละใบเปรี้ยวๆ ใบส้มปล่อยข้าวคั่วนี่คืออร่อยมากนะตำ พริกแกง เม็ดใหญ่นะ ถือว่าเม็ดใหญ่นะครับดูดิ โอ้โห แต่หอยเนี่ยมันเล็กอยู่นะพวกน้องเพลออ่ะปี้อยู่นะ ผมบอกผมจะปล่อยนะ โอ้โหหอยจุกเยอะมากเลย ไอ้เยอะน้ำเหลืองคู่อ๋อ ผมถามว่าอันนี้จะไปเผาใช่ไหมใช่เขาบอกจะไปเผากินนะพอไฟแช็กเนี่ยผมก็ให้น้องไว้2 ลูกนะ ผมก็เคยสอนน้องไปแล้วด้วยนะ นี่เออเข้ามา ผมถือว่าเยอะนะ ดูดิ เก็บไว้ให้ น้องมาเพลอ ผมบอกผมจะปล่อยนะเดี๋ยววันหลังค่อยมาหากินใหม่นะเพราะว่าผมเนี่ยได้เตรียมของมาให้น้องแล้วนะ ก็จะเอามันย่างนะมาเผาแล้วก็ให้แม่เขาด้วย
บองขึ้นนะ
บองขึ้นแล้วบองขึ้นแล้วผมบอกไม่ต้องหาแล้วไม่ต้องหาแล้ว
เสือ呀
พี่น้องมอสบอกว่าเอาของมาให้กินแล้วนะเกียชูเชออ่องนี่แปลว่าเอาของมาให้กินแล้วครับผมเนี่ยควะ ไม่ได้นะ ดิไม่ต้องหาละเบลลี่แหละเบลลี่ขึ้นเลยนะ ผมก็ยังเป็นหวัดไม่หายสักทีนะ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวนะ อากาศแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ ร่างกายปรับตัวไม่ทันนะ โอ้ กางเกงเปียกหมดเลยนกงกุยโอสูได้อะ ผมถามว่ากางเกงนี่มีใส่อีกไหมเขาบอกมีนะโอแปลว่ามีนะ น้องสัตว์น้องแค่เพียงกางเกงเลย กางเกงกางเกง กางเกงกางเกงแปลว่ากางเกงนะ ผมเนี่ยลืมเอา กางเกงมาให้น้องนะกางเกงขายาวนะครับ ลืมเอามาให้น้องก็ลืมเอามาให้แม่น้องด้วย
那么，
ฮะ
你是问没事
เออก็ชู
你过来。
โอ้ลูลีแลก็อังเกอเยอะนะ
我期待没有，我这个
<coughs> นี่ก็ชูดำไม่เอ๋
我
ผมถามว่าไม่เอาไฟฉายมาเหรอน้องบอกว่าไฟฉายนี่ น้องเนี่ยทำพังไปแล้วนะ เพราะว่าน้องวิ่งตอนนั้นน้องวิ่งเอาตัวรอดนะ ไฟฉายนี่พังไปเลย
我被救บ้าง
这里让这，
มาเจอแล้วนะเธอมาหลีใบอังกี้กงเกีย
อืม
我们让这个来来。
ผมว่า
เดี๋ยวจะ
ผมบอกว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงด้วยนะเดี๋ยวมันจะหนาว โยคิ ก็มาเชียงมีเดี๋ยวจะให้น้องมอสเนี่ยสอนพี่ชายอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวเขา
พี่ยังไม่เพี้ยนเลยอะแทงชูไว้อะ ผมบอกมีดนะเดี๋ยวผมจะให้น้องไว้ติดตัวเลยนะ ให้เขาเอากลับไปด้วย แล้วคือน่าวะ ไซเวอร์วะ
นุกัน
นุไก่ นุไก่แบบฟืนนะผมจะให้น้องไปหาฟืน
ไปฝึกไปแล้ว
น้องไปหาฟืนนะ ใครเผลอเบอร์ใส่เลย พูดกันเรื่องก็พูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะแต่ว่าผมก็ยังพอพูดได้อยู่นะครับ ก็อาจจะสำเนียงไม่ตรงเป๊ะเท่าไหร่นะครับ
อะไร
เดี๋ยว ยางรัด
กินแล้ว
ไอ้โยซิกูยางรัดอะ
กินแล้ว
ผมบอกว่ายางรัดนะนี่เขาเรียกว่ายางรัด
กินแล้ว
ได้เต็มเลยโอ้โหเก่งจริงๆเลย
เรื่องไหน
น้องนี่ผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะไม่รู้ว่าชื่ออะไรดี แต่ผมดูพี่ชายเนี่ยก็หน้าตาดีนะครับ น่าจะดูดีทั้งครอบครัวเลยนะ ขั้วไปอะขั้ว เย่เฉียงมีเลย
什么可能
ฮะ
个地方？
เนาะไปอะวะมันล้าแล้วมัน กันนะ เย่เลยเย่ชินเลย เย่มาชนเนี่ยพูดเลย
有吗？
ก็
是的。
เราจะก่อไฟกันแล้วนะ
เรือเนี่ยเรือเนี่ย
ก่อไฟย่างมันแล้วนะ
刚นะ
ดูสองพี่น้อง พี่ชายคนนี้ดูผิวพรรณนี่จะสะอาดนะจะผิวขาวมากเลยนะนมูนา โอ้ไม้เหรอ
เออเอาไม้อะ มึง
ผมถามว่าแม่สบายไหมเขาสบายนะ
ทำไมเจ๊
ไอ้ยนพูดก็พออังคู่ได้เหรอ
อืม
นพูดพออังคู่ได้เหรอ
อืม
ผมถามว่าอันนี้เพิ่งจะลงมาจับหอยเหรอเขาบอกใช่ ครูนี่แปลว่าหอยนะครับ อยู่ในหมูซับวิอะก็
อืม เอออ้อยเลย
เอาไว้อ่ะ
อืม
เออน้องเอาไว้แตงโมเชีย
อ๋อ
ผมถามผมให้แตงโมเขาวันนะผมถามว่าได้กินแตงโมไปยังเขาบอกกินไปแล้วนะ อุ้ยเชีย
โอ้ย
ผมถามอร่อยไหมบอกอร่อยนะ อุ้ยเชียแปลว่าอร่อยไหมนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยน้องก่อไฟนะถ้ามันติดแล้วผมก็จะให้น้องเนี่ยเผามันนะ เผามัน เพื่อจะให้แม่เขากินก่อนนะ ถ้าเผาเสร็จเนี่ยก็จะให้ พี่ชายเนี่ยไปให้แม่เขาก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนไฟติดกันเลยครับ ไฟเนี่ยเริ่มติดแล้วนะครับ ต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาเลยนะ น้องขวดมัน
เนาะ
มันเลิกกับเพื่อนกูจะว่าอะไรวะ
นี่ใช่
ขวด มั่ว
แม่นี่ใช่
นี่จะขวดเทย นี่จะขวดเทยแปลว่ามันเทศนะ
นี่คือเทมอตานี่ใช่มอตา
นี่จะขวดเทยอยู่นะ
นี่ย
ส่วนที่เป็นมันสำปะหลังนะก็เรียกว่าเนไซนะ จะเรียกแตกต่างกันนะครับ เนซี่ไม่ใช่ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเนี่ย
เมื่อวันว่า
เดี๋ยวมาเมื่อเองเนซี่อยู่ โอเคค่ะ ไฟยังลุกค่อยดีนะ
ของอ้อเคย
เอาคู่เลย
มันคืออะไร
มือเลยเฮ้ยเฮ้ยขวดเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่มือไปโยโยตั้งตั้งตั้งไปโยกินลงไปโย เออ
ต้องซื้อแล้ว
เนาะ มันน่ารักว่ะแจ๋วแจ๋ว แจ๋ว นะมาเอามาใช้คู่เลยที่
L L L
แจ๋ว
L
ฮะ
L
แจ๋วใช่ไหม แจ๋ว
L
หรือว่าแก้ว
L
<laughs> น้องพี่ชายน้องมอนนี่ไม่ค่อยพูดค่อยจานะ แต่น้องมอนเนี่ยจะพูดเยอะมากๆเลยใช่ป่ะเมีย
อืม
<laughs> ก็หยอกหยอกน้องเล่นนะ
ไม่เลยนะ
อายุไม่แต่
<coughs> พูดดังเลยนะไม่แต่ก็คุย น้องบอกไอ้นี้สุกยังผมบอกว่าเพิ่งใส่ไปเองนะยังไม่สุก เดี๋ยวบอสักคล้ายๆอ่ะ
อืม
แต่คนเราที่
<laughs> สักคล้ายๆนี่แปลว่าใจเย็นๆนะ อันนั้นมันจะมาคั่วน้ำอ้องเหรอ
ที่อยากจะไป
ก็จะเผาแล้วถ่ายรูปให้แม่เขาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามานั่งรอกันว่าจะได้กินไหมนะครับ พง ก็ตอนนี้มันของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะ นี่เริ่มเกรียมๆ แล้วนะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้กินแล้วนะ ก็ย่างกันสามคน ช่วยกันสามคน ก็พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยว มาไหมล่ะ กล้วยเอ๊ะ น้องอันนี้ก็เป็นห่วงแม่นะ
ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันนี่ละ
นี่มันลีละ ก็จะไปนะ มันลีละ แปลว่าจะไปละ ก็เอาคุณขา ผมบอกรอก่อนนะ เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงแม่เขานะ อันนี้ก็ดูเริ่มจะมืดแล้วนะ ดู ขา
มันจะขายละ
น้องบอกว่าจะมืดแล้วนะ จะขายละ จะขายละ แปลว่าจะมืดละ หมูก็มากกว่า หนูสายอยู่ในมูเชีย
ใส่อยู่ก็เลย อายุเลย
อายุสายอยู่ในมูละ หนูมาถามขึ้นในมูเชียในลี
ถ่ายแล้ว อายุเราเบิดถ่ายแล้ว
หนูมาถ่ายละ เอาคุณขา เนอะเพี้ยนเนอะ เนอะเพยเนอะแล้วขึ้นในมูแหละ เบิ้ลนั่นแหละ ฮะ
ลีซี่ เบอร์
ลีซี่เอนะ ผมถามว่าทำไมไม่ให้น้องมอสเนี่ยไปหาแม่สักที เขาก็บอกว่ายังไปไม่ได้นะ ยังไปหาแม่ไม่ได้ เขากลัวแม่เขาจะได้รับอันตรายด้วยนะ เหมือนเขากลัว เหมือนน้อง เขากลัวน้องมอสเนี่ย อะไร เขาเรียกว่ายังไงอะ แบบเอาความอันตรายไปให้แม่เขาอะ เพราะว่าน้องมอสเนี่ยส่วนมากจะอยู่กับพ่อนะ เนี่ยน้องมอส แต่น้องมอสเนี่ยเริ่มปกติทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่มีอาการแบบพิสดารอะไรทั้งสิ้นนะ နဖုယိုนะ အကဲဘဲလူဦးလဲอ่ะ ผมอธิบายให้ฟังนะ ว่าน้องเนี่ยไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ เพราะว่าผมเอาน้องมาดูแลนะ နဖုနမုၢ်ကီၢ်ကဖျၢၣ် ปกติทั่วๆ ไปอ่ะ နဖုနမုၢ်ကီၢ်ကဖျၢၣ် นั่นแหละ เนื้อยาวอ่ะ နဘၣ်စးမ့ၢ်အ့อ่ะ ผมบอกไม่ต้องกลัวน้องนะ
โอเค นั่นแหละ ยินดีมีเออนะ
နလံမံไปเลยแหละ
လံမံออกมาละ လံမံเออละ แล้วนั่น
อ๋อ เคยมีเออละผ้าเนี่ย ก็เคยแบบ เมื่อก่อนนั้นก็เคยมีเรื่องแบบพี่น้องกันนะครับ ก็แบบพอเขาเคยต่อยน้องเขาด้วย เขาก็รู้สึกผิดนะ ก็เหมือนว่า เขาอยู่กับพ่อเขามากกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็นานๆทีเขามาหาอย่างเงี้ย บางทีก็สติเนี่ยไม่อยู่กับตัวนะ เมียเขาอะ เออ เฮ้ยไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลย ไปนู่น
น้องก็
ย้ายไปอยู่กองไฟย้ายไปนู่นไปนู่น พ่อปล่อยมันไป คนลีแหละลูก คุยไปขึ้นมาเจอไส้เดือนนะ ดินอุดมสมบูรณ์นะถ้าเจอไส้เดือนเนี่ย
ไม่หรอ
ไม่ละดีกว่าถ้าเกิดเดินช่วงกะลีไปอยู่นะ
สุด
อากงคู่ยี่ซาชนะยี่
ไม่หรอ
แสดงว่าปลูกอะไรก็ดีนะ
ไม่หรอ
ไม่ละ
อยู่ในไทยละ
มันไทยละ
เออ
น้องเต็มตัวลุกจะกลับแล้ว มันไทยละนี่มาด่าลูก
เออด่าลูก
ด่าลูกเขาโยอายุนาลีเอาคู่ได้สิละอายุไม่ได้อะผมบอกอันนี้ยังไม่สุกนะเอาไปเผาได้ ควรจะหล่นเลยเด้อ
อายุนะอันกี้อายุนะกี้อ่ะ
เออ
อายุนะช่วยไหมอ่ะ
เออเขาบอกอันเนี้ยเก็บไว้กินพรุ่งนี้เก็บคุพรุ่งนี้นะอันเนี้ยเอาไปให้แม่เขา อันเนี้ยที่เผาเอาไปให้แม่เขากินนะ ลีชู เอแม่ก็คือว่าเอาไปให้แม่นะครับ ดัดแล้วถุงนะดั บอกให้ใส่ที่ถุงนะ ร้อนร้อนร้อนกูก็ ขวดนะ มีน้ำสองขวดนะ แล้วก็มีมะละกอฮอลแลนด์นะครับพันธุ์ฮอลแลนด์ นี่ ก็คือมันแก่แล้วนะผมก็จะเอาไปให้เขาเยอะ ชูเปลือ
ชูเปลือ
เยอะได้ พูดได้ไหมวะ ดิเพียนพูนเวที
โอ้
ก็น้องบอกเยอะจัง ให้น้องมาให้มีดนะ นี่ ให้ชูเคีย บอกเอามีดไปด้วยนะ
เลย
บริษัทเชีย ลิซ่าละกะ ไฟฉายน้องก็ทำพังไปแล้วนะเดี๋ยวผมนั่นก็จะเอามาให้น้องด้วย ทางยี่ๆอ่ะ ผมบอกกลับดีๆนะ บัเทนะแกคุยเมื่อกี้เอาขึ้นเนี่ยอ่ะ นิสันนี่กูมา ไปอ่ะผมบอกว่าไม่พรุ่งนี้ก็วันสองวันเนี่ยผมเนี่ย จะมาหานะจะเอาของมาให้ โอ้โหดูดิทุกคน เห็ดเต็มเลยอะเห็ดข้าวตอกนะโอ้โห เยอะมากเลย เพื่ออยู่เข้าวะเขา อยู่นั่นรีน้องเดี๋ยววะ อันนี้คือเราเอาไปผัดกินได้นะ
ไม่เหรอ
เอาสิละเอาสิละน้องบอกกินได้ใช่ไหมบอกกินได้ โอ้นั่นนี่ แต่ว่าเราจะล้างยากหน่อยนะ เมื่อขวะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่ต้อง เมื่อย ไป
เอ็นแกเคยเลย
ข้าวตอกลูกโอ้โหกลุ่มมันเลยเลยขวะในดำไม่รู้เลย โอ้โหเต็มเลยอะ ถ่ายละ
โอ้
ก็ถ่ายแล้วอะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะเดินทางกลับบ้านนะ ดูในนี่ก็เหมือนจะมืดมากแต่จริงๆก็ยังไม่ถึง1 ทุ่มนะก็จะประมาณสัก6:30ได้นะ เดี๋ยวไปเนี่ยเราจะต้องกบกันแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาของครูปะ
อ๋อคุณดา
เออมือมันนะ มาทางง่ายนะ พอเนื้อเพื่อนนะหมอคือเนื้อเพื่อนอ่ะ
จะขายเอาตอนนี้กัน
ถ่ายแล้วนะ
ไปเลยน้องไม่รู้อย่าง
เนี่ยถ่าย
เลยเนี่ย
ใครเอื้อรี่วะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็ผมกับน้องมอนเนี่ยก็จะเตรียมตัวที่จะกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวบะมี
ก็ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ได้เอาของมาให้พี่ชายน้องมอสแล้วก็ได้ย่างมันให้ แม่น้องกับน้องมอสพี่ชายน้องมอสด้วยนะ ก็รอบนี้เหมือนว่าเราเอาของมาเยอะนะพี่ชายน้องมอสบอกว่า เยอะจังบอกว่าเออกันแล้วก็แปลว่าเยอะจัง ก็น้องน่าจะดีใจมากๆเลยนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวบ๊ายบายพี่ FC นะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอเค